เล่ห์เหลี่ยมโจโฉตอน เมื่อถึงกาลอวสานของสกุลอ้วน โจโฉเป็นผู้ที่มีไหวพริบในการทำศึกดีอยู่แล้ว ดังนั้นเมื่อโจโฉสามารถทำลายคลังเสบียงของอ้วนเสี้ยวที่ตำบลอัวเจ๋าได้แล้ว โจโฉจึงนำแผนการในครั้งนั้นมาปรับเปลี่ยนเล็กน้อย กล่าวคือท่านมุขมนตรีโจโฉผู้มากไปด้วยสติปัญญา ได้สั่งให้บรรดาทหารของตนปล่อยข่าวลือว่า โจโฉกำลังจะยกกองทัพไปตีสถานที่เก็บเสบียงของอ้วนเสี้ยวที่เมืองเงียบกุน นอกจากนั้นโจโฉก็ส่งกองทหารอีกกองหนึ่งไปตั้งไว้ที่ตำบลลิหยง ซึ่งเป็นเส้นทางไปยังเมืองกิจิ๋วของอ้วนเสี้ยว ฝ่ายอ้วนเสี้ยว เมื่อเคยถูกโจโฉทำลายสถานที่เก็บเสบียงไปครั้งหนึ่งแล้ว ในครั้งนี้อ้วนเสี้ยวจึงสั่งให้อ้วนส่ง ซึ่งเป็นบุตรชายคุมทหารห้าหมื่นไปช่วยเมืองเงียบขุน และสั่งให้ซินเบ้งนำกำลังทหารอีกห้าหมื่นไปตั้งขัดทัพของโจโฉไว้ที่ตำบลลิยง เมื่ออ้วนเสี้ยวแบ่งแยกกำลังทหารของตนออกไปเช่นนี้แล้ว โจโฉซึ่งเฝ้ารอโอกาสนี้อยู่ก็จัดกระบวนทัพของตนเป็นกองทัพย่อยๆ จำนวนแปดกองทัพ และเคลื่อนเข้าไปโจมตีค่ายของอ้วนเสี้ยวทันที ด้วยเหตุนี้เองกำลังทหารของอ้วนเสี้ยวอันเหลืออยู่เพียงน้อยนิดภายในค่าย ก็ไม่สามารถต้านทานการโจมตีจากกองทัพของโจโฉได้ ดังนั้นแล้วอ้วนเสี้ยวจึงต้องรีบหนีเอาตัวรอดไป และทำให้โจโฉได้รับชัยชนะในที่สุด เมื่อโจโฉเคลื่อนกองทหารเข้าไปในค่ายของอ้วนเสี้ยวแล้ว สิ่งที่ท่านมุขมนตรีโจโฉได้ทราบก็คือ มีหนังสือจากทหารของตนบางนายส่งมาให้อ้วนเสี้ยว เพื่อขอแปรพักเข้าด้วยอ้วนเสี้ยว แต่ในเรื่องนี้ผมต้องขอชื่นชมในน้ำใจของโจโฉ โดยในวรรณกรรมสามก๊กได้บรรยายเหตุการณ์ในช่วงนี้เอาไว้ดังนี้ และนายทหารสิบคนก็เอาหนังสือซึ่งได้มาแต่ค่ายอ้วนเสี้ยวนั้นให้แก่โจโฉ โจโฉรับเอาหนังสือนั้นมาอ่านดู เป็นใจความว่า ข้าพเจ้านายทหารเป็นหลายคนซึ่งมาในกองทัพโจโฉนี้ ขอคำนับมาถึงอ้วนเสี้ยว ถ้าโจโฉเสียทีแก่ท่าน ข้าพเจ้าทั้งนี้จะขอชีวิตไว้ โจโฉแจ้งดังนั้น ก็นึกแต่ในใจว่า ถ้าพิจารณาตามหนังสือก็จะได้ตัวอยู่ แต่บรรดาผู้ผิดนั้น ก็จะแกล้งซัดผู้ซึ่งมิได้รู้เห็น ทหารทั้งปวงก็จะพลอยช้ำชอกวุ่นวายไป แล้วโจโฉก็เอาหนังสือนั้นเผาไฟเสีย จากข้อความนี้ก็แสดงให้เห็นว่าโจโฉมีน้ำใจกว้างขวางต่อผู้ใต้บังคับบัญชา แม้ว่าพฤติกรรมของผู้ที่ส่งหนังสือลับไปยังอ้วนเสี้ยวนี้จะเข้าข่ายเป็นกบฏก็ตาม แต่หากโจโฉสั่งให้มีการสอบสวนอย่างเด็ดขาด ก็จะเกิดความวุ่นวายขึ้นในกองทัพ และอาจจะลุกลามต่อไปจนกลายเป็นเหตุการณ์ซึ่งสร้างความแตกแยกขึ้นในกองทัพของโจโฉได้ ดังนั้นแล้วหนทางที่ดีที่สุดที่ท่านมหาอุปราชเลือกใช้ก็คือ ให้พระเพลิงเป็นผู้ชำระความ เมื่อเสร็จศึกที่กัวต่อแล้ว โจโฉก็เคลื่อนทัพติดตามอ้วนเสี้ยว ซึ่งหนีกลับไปที่เมืองกิจิ๋วต่อไป ฝ่ายอ้วนเสี้ยว เมื่อรวบรวมทหารได้แล้วก็ยกทัพออกจากเมืองกิจิ๋ว เพื่อไปนำกำลังทหารไปแก้แค้นโจโฉ โดยกระบวนทัพของอ้วนเสี้ยวในครั้งนี้ ประกอบไปด้วยทัพย่อยๆสี่ทัพ กล่าวคือ ทัพที่หนึ่งของอ้วนเสี้ยว มีกำลังทหารสิบหมื่นนาย ทัพที่สองของอ้วนถำซึ่งเป็นบุตรชายคนโตของอ้วนเสี้ยว มีกำลังทหารห้าหมื่นนาย ทัพที่สามของอ้วนฮีซึ่งเป็นบุตรคนกลางของอ้วนเสี้ยว มีกำลังทหารหกหมื่นนาย ทัพที่สี่ของโกกันซึ่งเป็นหลานของอ้วนเสี้ยว มีกำลังทหารห้าหมื่นนาย ส่วนโจโฉซึ่งยกทัพตามอ้วนเสี้ยวไปนั้น เมื่อได้ทราบว่าอ้วนเสี้ยวยกทัพออกมาตั้งรออยู่ที่ตำบลซองเตงแล้ว ก็สั่งให้เคลื่อนกองทัพไปตั้งประชิดกับค่ายของอ้วนเสี้ยว กองทัพของทั้งสองฝ่ายจึงเคลื่อนออกมาปะทะกันอย่างดุเดือด แต่ก็ยังไม่สามารถเอาชนะกันได้ ดังนั้นแล้วโจโฉจึงเรียกประชุมที่ปรึกษาทั้งปวง เพื่อที่จะใช้กลอุบายเอาชนะอ้วนเสี้ยว และจากการระดมสมองปรึกษากัน โจโฉก็ได้แผนการอันแยบคายมาหนึ่งแผน กล่าวคือโจโฉจะสั่งให้ทหารเอกของตนนำกำลังทหารไปซุ่มอยู่สองข้างทาง เป็นกองย่อยสิบเอ็ดกองเรียงรายกันไป ต่อจากนั้นโจโฉและเขาทูก็ไปกระทำการเป็นกองล่อให้อ้วนเสี้ยวยกทหารติดตามมา เมื่อกองทหารของอ้วนเสี้ยวหลงติดตามเข้ามาในเส้นทางที่ทหารทั้งสิบเอ็ดกองของโจโฉซุ่มอยู่แล้ว โจโฉก็จะจุดประทัดเป็นสัญญาณ เพื่อให้กองซุ่มทั้งหลายยกทหารเข้ามาตีกระหนาบกองทัพของอ้วนเสี้ยว ถึงแม้ว่าอ้วนเสี้ยวรวมทั้งบุตรชายและหลานชายจะรอดชีวิตจากการซุ่มโจมตีของโจโฉได้ แต่การที่อ้วนเสี้ยวต้องพ่ายแพ้ให้กับโจโฉอย่างยับเยินถึงสองครั้ง ก็ทำให้อ้วนเสี้ยวกระอักเลือดออกมาด้วยความแค้น และทำให้เขาต้องเจ็บป่วยด้วยโรคเรื้อรังอีกด้วย ฝ่ายโจโฉเมื่อได้รับชัยชนะเช่นนี้ ก็วางแผนที่จะตามล่าศีรษะของอ้วนเสี้ยวต่อไป ซึ่งถ้าวิเคราะห์จากชัยชนะทั้งสองครั้งของโจโฉแล้ว ศีรษะของอ้วนเสี้ยวก็คงอยู่เพียงแค่เอื้อมเท่านั้น แต่ก็มีเหตุแทรกแซงเกิดขึ้น เมื่อเล่าปี่ซึ่งในตอนนี้อาศัยอยู่ที่เมืองยีหลำ ยกทัพออกมาจากเมืองโดยมีจุดประสงค์ที่จะตีเมืองฮูโต ดังนั้นแล้วโจโฉ จึงต้องยกทัพกลับมาที่เมืองฮูโต เพื่อป้องกันเมืองหลวงอันเป็นฐานอำนาจของตน การศึกระหว่างโจโฉกับเล่าปี่ในครั้งนี้ จบสิ้นลงด้วยชัยชนะของโจโฉ โดยอุบายศึกที่โจโฉใช้ก็คือ ให้ทหารกองหนึ่งไปตีขบวนเสบียงของเล่าปี่ นอกจากนั้นโจโฉก็ให้แฮหัวตุ้นยกทัพไปที่เมืองยีหลำของเล่าปี่อีกทางหนึ่งด้วย ดังนั้นแล้ว เมื่อเล่าปี่ถูกโจโฉโจมตีทั้งสองทางเช่นนี้ ก็แตกพ่ายไปขออาศัยอยู่กับเล่าเปียวเจ้าเมืองเกงจิ๋ว ฝ่ายโจโฉ เมื่อสามารถขับไล่เล่าปี่ออกไปจากเขตแดนของเมืองฮูโตได้แล้ว ก็ยกทัพกลับไปพักที่เมืองหลวง เพื่อรอให้ฤดูหนาวผ่านพ้นไป ก่อนที่จะยกทัพไปตามล่าอ้วนเสี้ยวอีกครั้ง ตอนนี้ก็มาถึงคราวอวสานของสกุลอ้วนกันแล้วครับ เมื่อฤดูหนาวผ่านพ้นไปแล้ว โจโฉก็ยกกองทัพข้ามแม่น้ำฮองโฮไปด้วยจุดประสงค์ที่จะล้างสกุลอ้วนให้สิ้นซาก ดังนั้นแล้ว อ้วนทรงซึ่งเป็นบุตรคนเล็กของอ้วนเสี้ยว ก็อาสาบิดาออกกระทำการโจมตีทัพหน้าของท่านมุขมนตรีโจโฉ แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่อ้วนทรงพ่ายแพ้ต่อกองทัพของโจโฉ ดังนั้นแล้วเมื่ออ้วนเสี้ยวทราบข่าวความพ่ายแพ้ของอ้วนทรงผู้เป็นบุตรชาย โรคที่ป่วยเรื้อรังอยู่ก็กำเริบขึ้นมา และทำให้อ้วนเสี้ยวกระอักเลือดออกมา ก่อนที่ในที่สุดจะสิ้นลมไป ความตายของอ้วนเสี้ยว ซึ่งถือได้ว่าเป็นหัวเรือใหญ่ของตระกูลอ้วน ก่อให้เกิดศึกสายเลือดขึ้นมา ระหว่างบุตรชายทั้งสามคนของอ้วนเสี้ยว กล่าวคืออ้วนถำ อ้วนฮี และอ้วนทรง โดยเฉพาะการต่อสู้ระหว่างอ้วนถำและอ้วนทรง โดยในตอนแรกโจโฉได้ตั้งทัพปิดล้อมเมืองกีจิวเอาไว้ แต่ต่อมาโจโฉก็คิดได้ว่า หากทำการปิดล้อมเมืองเอาไว้เช่นนี้ สองพี่น้องอ้วนถำและอ้วนทรงก็จะมีความสามัคคีกันอยู่ ดังนั้นแล้วโจโฉจึงยกเลิกการปิดล้อมเมืองและแสร้งทำเป็นถอยกองทัพกลับไป เมื่อไม่มีกองทัพของข้าศึกปิดล้อมเมืองแล้ว สองพี่น้องอ้วนถำและอ้วนทรงก็ทำการรบพุ่งกัน เพื่อแย่งชิงอำนาจดุจดังที่โจโฉได้คาดคิดเอาไว้ ซึ่งในเวลาต่อมาการประหัตประหารกันเองเช่นนี้ ก็ทำให้อ้วนถำตัดสินใจส่งหนังสือไปขออ่อนน้อมต่อท่านมหาอุปราชโจโฉ เพื่อให้โจโฉยกกองทัพมาช่วย การขออ่อนน้อมต่อโจโฉของอ้วนถำนี้ แม้ว่าจะไม่ได้เกิดจากความจริงใจของอ้วนถำแต่ก็กลายไปเป็นบันไดให้โจโฉสามารถตีเมืองกิจิ๋ว และเมืองบริวารอื่นๆของกิจิ๋วได้สำเร็จ ผลจากการรบในศึกครั้งสุดท้ายนี้ทำให้อ้วนถำตายในที่รบ ส่วนอ้วนฮีและอ้วนส่ง แม้ว่าจะหนีไปอยู่กับกองซุนของได้สำเร็จ แต่ในที่สุดกองซุนของก็ตัดศีรษะของอ้วนฮีและอ้วนส่ง มาเป็นบรรณาการให้กับโจโฉ เนื่องจากว่ากองซุนของต้องการที่จะเข้ามาอ่อนน้อมกับโจโฉ ด้วยเหตุนี้เอง สกุลอ้วนจึงถึงกาลอวสาน ด้วยประการฉะนี้ ดังนั้นแล้วการรบระหว่างโจโฉและอ้วนเสี้ยวนี้ จึงสอนให้เรารู้ว่า บุคคลทั้งหลายอันเป็นพี่น้องกัน ควรจะรักกันมากๆพี่ควรช่วยเหลือน้องและในทางกลับกันผู้ที่เป็นน้องก็ควรจะแสดงความเคารพนับถือผู้เป็นพี่ด้วย หากบุตรชายทั้งสามคนของอ้วนเสี้ยว มีความรักใคร่และสามัคคีกัน ผู้ที่จะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในสงครามครั้งนี้ก็น่าจะเป็นฝ่ายของโจโฉมากกว่า ถึงแม้ว่าอ้วนเสี้ยวจะเสียชีวิตไปแล้วก็ตาม แต่เมื่อโจโฉเข้าไปในเมืองกิจิ๋วได้แล้ว เขาก็ใช้ความตายของอ้วนเสี้ยวให้เป็นประโยชน์กับตน ดังบทบรรยายที่ว่า โจโฉจึงให้แต่งโตแล้วให้จุดธูปเทียนคำนับศพอ้วนเสี้ยวแล้วร้องไห้รักเป็นอันมาก อาการร่ำไห้ของโจโฉเช่นนี้กลายไปเป็นสิ่งเรียกร้องความสนใจจากบรรดาที่ปรึกษา รวมทั้งขุนพลและบุคคลทั้งหลายในที่นั้นได้เป็นอย่างดี หลังนั้นแล้ว เมื่อมีที่ปรึกษาท่านหนึ่งของโจโฉถามถึงสาเหตุที่มหาอุปราชผู้ยิ่งใหญ่มีกิริยาเช่นนี้ โจโฉก็คงซ่อนยิ้มไว้ในใบหน้าและเอ่ยปากกล่าวคำพูดอันเป็นอุบายของตนออกมาดังนี้ โจโฉจึงแกล้งอุบายหวังจะให้ทหารทั้งปวงสรรเสริญว่าตนมีใจสัตย์ซื่อ แล้วเล่าความว่าเมื่อครั้งตั๋งโต๊ะตั้งตัวเป็นมหาอุปราชนั้นเรากับอ้วนเสี้ยวแลสิบเจ็ดหัวเมืองยกกองทัพไปตั้งอยู่นอกด่านกีสุยกวนจะกำจัดตั๋งโต๊ะเสีย อ้วนเสี้ยวจึงลอบถามเราว่าแม้ทำสงครามพ่ายแพ้ตั๋งโต๊ะแล้วจะไปตั้งซ่องสุมทหารอยู่ตำบลใดจึงจะได้คิดการต่อไป เราจึงถามอ้วนเสี้ยวว่าตัวท่านจะไปอยู่แห่งใดเล่าอ้วนเสี้ยวบอกเราว่าจะมาอยู่หัวเมืองฝ่ายเหนือนี้ ถึงอ้วนเสี้ยวกับเราเป็นคู่ทำศึกขับเคี่ยวกันก็ดีแต่ได้เป็นเพื่อนกันมาแต่ก่อน เราจึงร้องไห้รับเพราะเหตุฉะนี้ทหารทั้งปวงได้ฟังโจโฉว่าดังนั้น ก็สรรเสริญว่า น้ำใจมหาอุปราชนี้สัตย์ซื่อนัก ด้วยอุบายในการพูดเช่นนี้ของโจโฉ ก็ทำให้เขาได้รับคำชมเป็นอย่างมาก นอกจากนั้นก็ยังเป็นการซื้อน้ำใจของผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชาอีกด้วย เมื่อท่านมุขมนตรีสามารถปราบปรามหัวเมืองฝ่ายเหนือจนราบคาบแล้ว โจโฉก็สั่งให้สร้างปราสาทหลังหนึ่งไว้ที่ริมแม่น้ำเจียงโห ซึ่งอยู่ในเขตตำบลเงียบหุน โดยสิ่งที่โจโฉแสดงถึงการอาจเอื้อมในราชบัลลังก์ก็คือ การที่เขาสั่งให้นายช่างผู้สร้างปราสาทปั้นรูปมังกรและหงส์ อันเป็นสิ่งที่สื่อถึงองค์พระจักรพรรดิประดับไว้ที่ปราสาทด้วย ศัตรูราชสมบัตินามว่าโจโฉ สำแดงจุดประสงค์อันเร้นลับของตนออกมาแล้ว